สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำจะมาเล่าเรื่องของน้ำเองค่ะ หลังจากที่น้ำเคยเจอยามเล่นซ่อนหาเมื่อ2 ปีที่แล้ว เพื่อนๆพี่ๆจำกันได้ไหมคะ ครั้งนั้นน้ำก็เจอไป8 คนนะคะ แต่หลังจากนั้นน้ำก็อยากที่จะมีแฟนทุกคืนเลยค่ะ คือว่ามันดีแบบนี้นี่เอง เจอไปคราวนั้นก็แทบแย่ค่ะ แต่มันก็เป็นประสบการณ์ดีๆของน้ำเองนะคะ พี่ๆน้องๆที่สวยๆที่น่ารัก อย่าหาทำแบบน้ำนะคะ เดี๋ยวจะติดใจเหมือนน้ำค่ะ หลังจากนั้นไม่นาน น้ำก็ได้เจอของใหม่ค่ะ ใหม่ด้วยแล้วก็ดีด้วยค่ะ แฟนใหม่น้ำเอง แฟนใหม่น้ำเขาเป็นคนขับรถทัวร์ค่ะ สายที่เขาขับอยู่ก็เป็นสายเหนือค่ะ เขามีชื่อว่าพี่สัน เราเจอกันตอนที่น้ำกลับบ้าน น้ำจำได้ว่าเมื่อสงกรานต์ปีที่แล้ว น้ำกลับบ้าน น้ำกลับเที่ยวดึกค่ะ พอรถตอนเที่ยวบ่าย น้ำซื้อตั๋วไม่ทัน ก็เลยได้รถเที่ยวดึกแทนค่ะ รถเที่ยวดึกก็เป็นรถนอนซะด้วย ส่วนใหญ่ก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าน้ำจะได้นอนยาวๆ ตื่นมาก็ถึงบ้านเลยค่ะ น้ำไปอยู่ที่กรุงเทพมาหลายปี ก็เลยดูสวยขึ้น และน้ำก็แต่งตัวทันสมัยมากขึ้น และน้ำก็เคยเจออะไรมาบ้างแล้ว ก็อย่างที่เล่าไปค่ะ ก็เลยตัดสินใจกินยาค่ะ กินยาป้องกันท้อง พอกินเข้าไปแล้ว เหมือนว่าน้ำจะสวยขึ้น ผิวพรรณเหมือนจะขาวผ่องขึ้นด้วยนะคะ เหมือนที่หมอร้านขายยาแนะนำมาด้วย ทำให้ผิวสวย อันนี้ก็จะบอกต่อเพื่อนๆไปอีกทีในตัวค่ะ ถ้าใครอยากผิวสวย และอีกอย่าง ยาคุมตัวนี้ก็ลดสิวได้ดีเลยนะคะ หน้าเนียนมาก ทุกส่วนของน้ำมันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เป็นสัดส่วนที่หนุ่มๆ ต้องรีบหันกลับมามองเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายรุ่นพ่อ รุ่นหนุ่ม จนถึงรุ่นปู่ แถมน้ำได้ความขาวมาจากครอบครัว และคืนนั้นเองที่น้ำกลับบ้าน เที่ยวดึก ตอนที่นั่งรถทัวร์กลับบ้าน ที่น้ำได้เจอกับแฟนน้ำคืนแรก เขาก็มองมองน้ำ น้ำก็มองมองเขาค่ะ เราก็รู้ได้ทันทีว่าผู้หญิงแบบน้ำร้อนแรงยิ่งกว่าพระอาทิตย์ ขนาดนั่งรถกลับบ้าน ตอนกลางคืนนะ ยังร้อนได้เลย น้ำเห็นเขามองมาที่น้ำ ขาของน้ำก็เริ่มขยับไปขยับมา น้ำใส่กางเกงยีนขาสั้น พอน้ำได้เห็นเขาเท่านั้น น้ำก็เลยแกล้งเขาค่ะ ด้วยการที่ว่าขยับขาไปซ้ายที ขยับขวาขาไปขวาที พอให้เขาได้เห็นค่ะ เขาก็หลงชอบน้ำมาก หรือว่าเขาอยากจะเป็นแฟนกับน้ำในคืนนี้ น้ำก็ไม่รู้นะคะ แต่น้ำก็ชอบเขาเหมือนกันค่ะ รถก็แล่นไปที่น่าน พอดีทางรถเขาก็มีการจอดพักรถกันค่ะ และก็ได้ให้คนไปพักเข้าห้องน้ำหรือซื้ออะไรมากินกันค่ะ น้ำกับเขาก็เหมือนว่าจะหิวน้ำขึ้นมา หิวอะไรในที่นี้ พี่ๆคงเข้าใจนะคะ เขาคงอยากจะกินอะไรบางสิ่งบางอย่าง ส่วนน้ำเมื่อได้เห็นผู้ชายมองมาตั้งนาน ความรู้สึกมันก็เกิดขึ้นมาอีกรอบ และเขาก็เดินเข้ามาคุยกับน้ำ และเขาก็ชวนน้ำเข้าไปคุยกันที่หลังต้นไม้ใหญ่ ท่ายืนคุยของเราสองคนเป็นอะไรที่น้ำชอบมากเลยนะคะ น้ำว่าท่านี้มันตื่นเต้นดีค่ะ ท่ายืนที่ใครๆก็ชอบ น้ำกับเขาคุยกันจริงๆนะคะ ตั้ง 30 นาที น้ำถูกเขาวัดสัดส่วนของน้ำ แถมน้ำก็วัดสัดส่วนของเขาเหมือนกันค่ะ ถึงไม่นานก็ตามแต่ แต่ก็รับรู้ได้ว่าเขาติดใจน้ำมาก ไม่ติดใจได้ไงคะ ขนาดพี่ๆยาม 8 คน น้ำยังทำให้เขามีความสุขมาแล้วเลย ทั้งคืน และแถมวนตอนเช้ามาอีกคนละรอบ หลังจากน้ำเล่นละครอยู่ต้นไม้ใหญ่กับพนักงานคนขับรถ น้ำกับเขาก็คบกัน น้ำจัดให้เขาทั้งวัน และก็ทั้งคืนอย่างสบายใจ น้ำไหวมากเลยนะคะ แฟนน้ำเขาก็เทิดทูนน้ำมากค่ะ สงสัยจะไม่เคยเจอผู้หญิงแบบน้ำมาก่อน ก็เลยชอบเป็นพิเศษ สุดท้ายเราก็ผูกพันกัน แบบว่าผูกแขนแต่งงานเป็นธรรมเนียมอะค่ะ และน้ำก็ย้ายไปอยู่ที่บ้านแฟนค่ะ ทุกอย่างก็มีความสุขดี น้ำก็ช่วยที่บ้านของแฟนขายของ ที่บ้านพ่อแฟนขายของค่ะ แฟนน้ำขับรถทำให้เราไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่เลยพักนี้ และวันนั้นน้ำก็เลยได้มีโอกาสเจอเพื่อนสนิทของแฟนที่เขาเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ เขามาหาแฟนน้ำค่ะ และพ่อแฟนก็บอกว่าแฟนน้ำไปขับรถ แต่แฟนของมันอยู่บ้าน และเขาก็ไม่เคยเห็นน้ำมาก่อน ก็เลยอยากที่จะเจอน้ำขึ้นมา เพื่อที่จะได้ทำความรู้จักกัน พ่อสามีก็เลยเรียกน้ำออกมา น้ำเจอกับเขา พ่อก็บอกว่าพี่เก่งเป็นเพื่อนสนิทกับพี่สัน แต่พี่เก่งไปทำงานอยู่กรุงเทพหลายปีแล้ว ก็เลยไม่รู้ว่าพี่สันแต่งงาน เก่ง นี่น้ำที่พ่อบอกไง แฟนไอ้สันมัน โอ้โหพ่อครับ น้องน้ำสวยมากเลยนะครับ พี่เก่งพูดออกมาต่อหน้าต่อตาของพ่อพี่สันเลยค่ะ ทำให้หนูถึงกับหน้าแดง ไม่นานเราก็เหมือนว่างูเห็นตีนไก่ ไก่เห็นตีนงู ส่วนพี่เก่งก็ไปซื้อเครื่องดื่มในร้านพ่อมานั่งดื่ม และก็นั่งคุยกัน เพราะเขาเห็นว่าไม่มีเพื่อนคุย และเขาตั้งใจมาหาพี่สัน ตอนนั้นเห็นว่าพ่อไม่มีลูกค้า พ่อก็เลยออกไปหลังร้าน พ่อบอกว่าวันนี้พ่อเหนื่อย ก็เลยจะแอบไปนอนพักสักหน่อย ให้น้ำดูแลหน้าร้านให้ อยู่ๆเขาก็เดินเข้ามาสะกิดน้ำ น้ำก็หันไป เขาก็ยังสะกิดน้ำอยู่แบบนั้น เขาบอกว่าไอ้สันโชคดีมากที่ได้แฟนสวย และก็อะไรคะพี่เก่ง พูดออกมานะ สันกลับมาเมื่อไหร่ เขาก็แกล้งถามแบบนั้น น้ำก็เลยบอกว่าอีก 2-3 วันค่ะ เขาก็ยิ้ม เขาบอกกับน้ำว่าเย็นนี้น้ำทำอะไรหรือเปล่า น้ำบอกว่าไม่ได้ทำอะไรค่ะ เขาบอกว่าน้ำนอนห้องเก่าไอ้สันมันหรือเปล่า ใช่ค่ะ ห้องของน้ำอยู่หลังบ้าน ส่วนพ่อพี่สันไปนอนอยู่ชั้นบน น้ำกับพี่สันนอนติดอยู่ลงที่โรงรถค่ะ พี่เข่งก็ยิ้มยิ้มและถามต่อว่าปกติแล้วลุงเข้านอนกี่โมง น้ำตอบไปว่าประมาณสัก 3 ทุ่มหรือ 4 ทุ่มได้ค่ะ แล้วพี่เก่งก็ยิ้ม แล้วก็ยื่นเงินค่าเครื่องดื่มให้น้ำ แถมตอนที่ยื่นเงินให้แอบจับมือน้ำอีกนะคะ ท่าทางเขาอยากจะเจอกับน้ำอีก ตอนเย็นน้ำก็ช่วยพ่อเก็บร้าน เก็บข้าวเก็บของให้เรียบร้อย แล้วก็ทำกับข้าวให้พ่อกิน น้ำก็กินด้วย ตกตอนเย็นน้ำก็อาบน้ำแต่งตัว ใส่น้ำหอมอย่างที่เคยทำ และชุดนอนที่สวมใส่นั้น มันก็มีสีสดชื่นมากเลยนะคะ ขนาดน้ำออกไปเข้าห้องน้ำ พ่อพี่สันยังมองน้ำแปลกๆ เพราะบางสิ่งบางอย่าง มันช่างสวยงามเหลือเกินค่ะ ประมาณ5 ทุ่มได้ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น น้ำก็นึกว่าพี่เก่งคงไม่มาแล้ว น้ำก็เลยปิดไฟนอน อยู่ๆก็ได้ยินเสียงข้างๆหน้าต่างมันดังขึ้น น็อกน็อก น้ำก็รีบไปเปิดค่ะ พี่เก่งก็รีบดันตัวเข้ามา น้ำก็นึกว่าพี่จะไม่มาแล้วค่ะ ไม่มาได้ไง พี่ต้องมาหาน้ำอยู่แล้ว พี่เก่งพูดจบ นะเขาก็ไม่รอช้าค่ะ ดึงมือน้ำเข้าไปกอดและจูบน้ำเบาๆ จนน้ำก็เผลอไปกับเขา พอเขาเห็นน้ำไม่ตอบสนองเขา ไม่โกรธ ไม่ทุบอะไรเขา เขาก็ได้ใจจูบน้ำขึ้นมาอีกรอบเบาๆ ความรู้สึกของเรื่องแบบนั้น มันก็วิ่งอยู่ในตัวน้ำไปหมด จนน้ำหน้าแดง ใจสั่น พี่เขาก็รีบดึงน้ำเข้าไปบนเตียงทันที และเราสองคน ใช่ค่ะ เราสองคนก็ได้เป็นแฟนกันอย่างชอบใจ ทำให้น้ำหายใจหายคอได้ดีขึ้นบ้าง พี่เก่งถึงกับพูดออกมาว่า พี่ไม่เคยเจอใครเหมือนน้ำมาก่อน พี่เก่งบอกว่า น้ำพี่มีเกมให้น้ำเล่น พูดเสร็จ ก็ให้น้ำได้ลงไปคลานอยู่กับพื้น แบบนี้น้ำยังไม่เคยเล่นเกมแบบนี้เลยค่ะ ที่คลานกับพื้น เหมือนมันจะแปลกๆดีนะคะ พี่ๆคนไหนจะลองไปเล่นกับแฟนดูก็ดูเล่นได้นะคะ สวรรค์ชัดๆ พี่เก่งก็เริ่มเกมค่ะ พี่เก่งเริ่มโยนเงินแบงค์ร้อยประมาณสัก 2,000 บาทได้ แล้วก็บอกให้น้ำคลานไปเก็บเงินนั่น ส่วนเขาก็คลานตามน้ำไปค่ะ น้ำเก็บทีละใบ ทีละใบ พี่เก่งก็ชอบใจที่น้ำชอบเล่นเกมนี้ พี่เก่งบอกว่าเดี๋ยววันหลังจะมาเล่นเกมใหม่ แบบใหม่น้ำต้องชอบแน่ๆ น้ำก็บอกว่าถ้าเล่นเกมแบบนี้น้ำชอบค่ะ ตั้งแต่ตอนที่พี่สันไม่อยู่ แต่ต้องตอนที่พี่สันไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวแฟนน้ำจะโกรธ พี่เก่งเมื่อได้ยินเท่านั้นก็ยิ้มออกมา พี่เก่งพูดว่า พี่ก็แฟนน้ำเหมือนกันนะ พี่เก่งดูเหมือนว่าอยากที่จะประสานความสัมพันธ์กับน้ำอีกยาวนาน เพราะเขาก็ชอบน้ำเข้าแล้วค่ะ ทำไมถึงชอบใช่ไหมคะ ก็น้ำเป็นผู้หญิงที่สวยไงคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ